สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปอแดง ปอแดง ชาแนล นั่งอยู่หน้าโรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พลบค่ำแล้วค่ะ พลบค่ำจะเข้าหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ถามว่าทำไมปอแดงถึงมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นั่งอยู่ ตรงด้านหน้าของโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ปอแดงรอค่ะ รอรับหลานนะคะ หลานไม่สบาย พาหลานมาหาหมอนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรอาเจียนทั้งวันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ รอหมอตรวจอยู่นะคะ ช่วงที่ปอแดงรอหมอตรวจอยู่นั่งรอรับหลานอยู่ปอแดงก็จะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ยามพบค่ำยามค่ำค่ะ ในบริเวณแห่งนี้นะคะ ให้ เอฟ ซี และทุกท่านนะคะ ได้ได้ชมกันนะคะ จะสวยงามขนาดไหนก็ ลองชมดูนะคะ รอบบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ หน้าโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ก็ยังมีผู้คน ยังพากันนั่งพักผ่อน หย่อนใจอยู่นะคะ ประปรายไม่มาก พ่อค้าแม่ค้าก็ยังไม่กลับบ้านนะคะ ยังไม่กลับบ้าน แล้วก็ ลองมองมองไปทางด้าน หนองหานนะคะหนองหาน ด้าน ทางทิศตะวันออกของที่ปอแดงนั่งอยู่นะคะ ก็เป็นสวนสมเด็จ พระพี่นางเธอกัลยาณิวัฒนานะคะ สวนแม่สวนลูกสวนสวนแม่นี่ อันนั้นสวนลูกสวนแม่สวนลูกเขาเขาเรียกกันนะคะ ไฟแสงสีสวยไหมคะ เอฟ ซี คะทุกท่านคะ ไฟแสงสียามค่ำคืนนะคะ อันตรงมืดๆนี่ก็จะเป็นหนองหานนะคะหนองหานที่อ่า ส่วนหนึ่ง หนองหานกว้างนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นท่าเทียบเรือนะคะ ที่ท่าเทียบเรือออกไป นำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ เกาะดอนสวรรค์นะคะ ฝั่งทางโน้นนะคะฝั่งฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งทางทิศตะวันตกของปอแดงนั่งอยู่นะคะ ก็จะเป็นสระพังทอง สวนสระพังทองสวนของสมเด็จย่านะคะ ยามค่ำคืนนะคะ ไฟแสงสีสวยนะคะ สวยมากสวย สวยมากนะคะ ผู้คนก็ยังนั่งพักผ่อนกันนะคะ กินลมชมวิวกันอยู่นะคะ บรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืน ของหนองหานของสระพังทองของสวนสมเด็จย่าสวน สมเด็จพระพี่นางเธอนะคะสวนแม่สวนลูกนะคะ มา ให้ชมนะคะ ชมชมชมแสงสีนะคะ ชมแสงสี ในยามค่ำคืนนะคะ ด้านหน้าก็เป็นโรงพยาบาล ศูนย์สกลนครนะคะ ตอนนี้ก็แดงก็รอรับหลานกลับบ้านนะคะ กลับบ้านตอนนี้ก็เขาก็อยู่กับพ่อกับแม่เขาอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะได้กลับแล้วค่ะ ก็ บางท่าน เอฟ ซี บางท่านก็ไม่เคยมาสกลนครนะคะ ก็จะได้ได้ทราบได้รู้ได้เห็นว่าโรงพยาบาลอ่าโรงพยาบาลศูนย์สกลนครอยู่ตรงไหน อยู่ใกล้กับอะไรนะคะใกล้สถานที่ไหนบ้างนะคะ ยามค่ำคืนน่ะไฟแสงสีก็สวยนะคะ ทางเดินนะคะลู่เดินนี่ก็ ตอนนี้ก็ ไม่มีคนเดินแล้วนะคะคนเดินคนวิ่งแล้วนะจักรยานที่ถีบก็ไม่มีแล้วนะคะ ถนนอันนี้น่ะกว้างยาวไกลนะคะยาวไกลมากเลยนะคะ ยาวยาวไกลมากเลยนะคะ รอบ รอบริมหนองหานเลยนะคะ รอบริมหนองหานเลย ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานนะคะสะพาน ตรงไฟแสงสีนะคะ เก็บภาพสวยๆงามๆยามค่ำคืนนะคะ ไฟแสงสี ยามค่ำคืนนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็ยังขายอยู่นะคะยังไม่กลับบ้านก็มีเป็นเป็นป่าปลายนะคะ ป่าปลายนะคะ สวยนะคะ ก็น้ำนี่ก็หนองหานนะคะน้ำหนองหาน สวยไหมคะทุกท่านคะสวยไหมคะ ไฟแสงสียามค่ำคืนริมฝั่งหนองหาน หาดสะพังทอง ฝั่งโน้นนะคะฝั่งโน้นก็เป็นสะพังทองนะคะ สวยงามมากนะคะ อันตรงตรงด้านหน้าเขาจะเรียกว่าสวนแม่สวนลูกนะคะ สวนแม่สวนลูกเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะปอแดงจะไปเก็บภาพสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะเอาไว้โอกาสหน้าก่อนนะคะในบริเวณสวนแม่สวนลูกนะคะ ก็จะ ชมชมแสงสียามค่ำคืนไปพลางก่อนนะคะ หากหน้าโอกาสหน้าจะเข้าไปในสวนแม่สวนลูกนะคะไปเก็บภาพสวยๆงามๆนะคะให้ เอฟ ซี ได้ชมนะคะท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะบางท่านก็ไม่ได้ไม่เคยมาจังหวัดสกลนครเลยนะคะแต่แต่บางท่านก็เคยมาแล้วเคยมาชมแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ชมแล้วก็ชมอีกก็ได้นะคะ ชมยามค่ำคืนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเก็บภาพสวยๆนะคะแสงสียามค่ำคืนหน้าโรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นป้ายนะคะป้ายบอก ป้ายบอกชื่อโรงพยาบาลนะคะเขียวๆ โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะคะ ต้องอยู่ไกลสักหน่อยนะคะอ่านก็ไม่ เท่าไหร่นะคะ อันนั้นก็เป็นตึกอาคารอุบัติเหตุนะคะอยู่ใกล้ๆค่ะมองไม่ค่อยชัดหรอกค่ะ โรงพยาบาลสกลนครนี่ก็ใหญ่นะคะ บริเวณก็ใหญ่กว้างใหญ่จนแต่ก่อนก็เป็นโรงพยาบาล สกลนครเฉยๆนะคะชื่อต่อแต่ตอนนี้เป็นโรงพยาบาลศูนย์แล้วค่ะ มีทีมแพทย์นะคะที่ชำนาญ ครบทุกด้านนะคะครบทุกด้าน เฉพาะทางทุกด้านนะคะ จนได้เป็นโรงพยาบาลศูนย์นะคะ นะคะ น่าน่าชมน่าดูไหมคะทุกท่านคะ ยามค่ำคืนแสงสี นะคะแล้ว ถึงแม้จะค่ำแล้วก็จะมีผู้คนนั่งนั่ง พักผ่อนหย่อนใจอยู่นะคะ มันเป็นบรรยากาศที่ เย็นสบายค่ะเย็นสบายลมเย็นสบายนะคะ สบายมากๆเลยนะคะ บางท่านก็ยังเดินออกกำลังกายอยู่นะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านนะ ทุกท่านคะเป็นยังไงบ้างคะ แสงสียามค่ำคืนของ ริมหนองหารของสกลนครหน้าโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร สวยไหมคะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ ช่องปอแดง ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ